Así que dale pum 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 pum, le vuelvo a mi sazón, son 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 son. Mueve eso con mi bom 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 bom. Quiero tu golpe, te dame duro. Si tú me llamas, nos vamos pa' tu casa.
โอเคเพื่อนวันนี้เรามาติดตั้งไฟท้ายนอกสถานที่นะครับ มาจากชลบุรีที่นี่เป็นหาดสุชาดาจังหวัดระยองนะครับ เป็นการติดตั้งไฟท้าย ZX ยี่สิบห้า อาร์ นอกสถานที่นะครับ ร้อยกิโลเราก็มาติดครับใจรักครับเพื่อนๆ กำลังติดกันเลย บริการทุกระดับประทับใจ
ถือโอกาสขับรถเล่น
ปลั๊กตรงรุ่นนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้จะเป็นปลั๊กตรงรุ่นนะครับ นี่ก็เสียบเข้าเลยนะครับ ตัวนี้ก็คือปลั๊กไฟเลี้ยวนะครับ ปลั๊กไฟเลี้ยว อันนี้ปลั๊กไฟท้ายนะครับ สีเหลืองต่อเข้ากับสีเขียว นี่ สีเหลืองต่อเข้ากับสีเขียวนะครับ ปลั๊กไฟเลี้ยวเราจะใช้เส้นเขียวอย่างเดียวนะครับ เส้นสีส้มไม่ใช้นะครับ อ่า แล้วก็ สีเขียวปลั๊กไฟท้ายแล้วก็มาใส่สีเขียวของปลั๊กไฟท้ายเหมือนกันนะครับ โอ้งงละมีแต่ปลั๊กไฟท้ายสีเขียว สีส้มไม่ใช้นะครับต่อเข้าสีเขียวอย่างเดียว โอเค นี่นะครับปลั๊กตรงรุ่นนะครับ นี่คืออ่า ตัวปลั๊กไฟเลี้ยวในรถนะครับ สีเขียวเนี่ย สายสีเขียวของไฟท้ายนะครับ สายสีเขียวของไฟท้ายเราใส่ที่ สีเทานะครับ เสียบเข้าได้เลยปลั๊กตรงรุ่นไม่ต้องตัดต่อสายไฟนะครับ เสียบเข้าที่สีเทานะครับ ส่วนสีเหลือง เสียบเข้าที่ปลั๊กสีดำนะครับ เรียบร้อยนะครับ ในการต่อไฟเลี้ยวนะครับ ตัวนี้ก็เป็นไฟท้ายก็จะเป็นปลั๊กตรงรุ่นนะครับ เสียบแทนของเดิมนะครับ นี่ เสียบเข้าตรงนี้ได้เลยนะครับ เสียบแทนของเดิมนะครับ เรียบร้อยนะครับ แค่นี้เองง่ายๆนะครับ การต่อ ไฟปลั๊กไฟท้ายและปลั๊กไฟเลี้ยวนะครับ โอเคเราลองมาเทสกันนะครับเพื่อนว่าไฟติดหรือเปล่านะครับ นี่ ทดสอบหน้าเบรก แล้วก็ไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ ไฟเลี้ยวซ้าย ไฟเลี้ยวขวา ไฟผ่าหมากนะครับ แล้วก็เบรก นี่อันนี้ตอนกลางวันแสกๆนะครับ สว่างสว่างแน่นอนมองตอนกลางวันก็เห็นนะครับ หลวกเข้าไฟท้ายเดิมนะครับ ในความสว่าง ต่อไปก็เหลือแค่เก็บสายนะครับ
อยู่ได้คันนี้บ่ติดไฟผิดขึ้นรถผมเนี่ย
นี่นี่มอมีดมากเลย
มันมีกันไกลเลย
โอเคเรียบร้อยนะครับเป็นการติดตั้งไฟท้ายนอกสถานที่วันนี้ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ โอเคไปแล้ว นี่นี่ครับไฟท้าย JPA ตัวใหม่นะครับ แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า อาร์ ไฟวิ่งนี่แก้วขนาดโอ้ไฟเลี้ยวโอ้ ไฟเลี้ยวขวาพูดแล้วโอ้สวยสวยสวยโอ้โหเจ้าของ present นำเสนอดีมากครับผม ฝากด้วยนะครับไฟท้าย JPA นะครับเพจ Magnum Racing Shop นะครับสนใจเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์สั่งซื้อไฟท้ายไว้ใต้คลิปนะครับติดต่อเข้าไปสั่งซื้อได้นะครับหรือว่าจะคอมเมนต์สอบถามทางช่อง YouTube Bigbike Story ได้เลยนะครับเพื่อนๆนำเสนอในการขายไฟท้าย JPA นะครับ